จะบอกว่าถ้าความสูงของสามเหลี่ยมเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ฐานลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อนี้เราใช้ความรู้เรื่องพื้นที่สามเหลี่ยมและเรื่องเปอร์เซ็นต์มาช่วยในการทำโจทย์ มาดูวิธีคิดกัน ก่อนอื่นเราวาดรูปสามเหลี่ยมก่อนให้ฐานยาว A แล้วก็ความสูงยาว B เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเดิมจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ A คูณ B ส่วนพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใหม่ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ A เพิ่มขึ้นหนึ่ง เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า A และ B ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดห้า B พื้นที่ใหม่ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ บี คูณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดห้า ถ้าเราให้พื้นที่เดิมเป็น หนึ่ง หน่วย พื้นที่ใหม่เป็น เป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดห้า ซึ่งมันก็จะลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์สองสองห้า ที่เราทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์เราคูณร้อย ก็จะเท่ากับ สองจุดสองห้า เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจะลดลงไป สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์